ครับวันนี้ก็ เล่นหน้าแขนครับตอนนี้แกะแบบของ Hammer นะครับ ตอนนี้โปรโมชั่นของเราอยู่ที่ 12,900นะครับ 12,900นะครับ ตอนนี้เป็นโปรนะครับ ตอนนี้จัดโปรอยู่ จากแต่ก่อนเคยขาย 19,000นะครับ ตอนนี้จัดโปรแนะนำตัวนะครับ SPC group โรงงานผลิต เครื่องออกกำลังกาย Fitness นะครับทำตามแบบครับผม ยังไงให้ดูครับ ครับตอนนี้เป็น ราคาโปรนะครับ จะอยู่ที่ 12,900นะครับ ถึงสิ้นปี 66 นี้นะครับ ถ้าหลังจาก ปี 67 นะครับ เราก็จะขึ้นราคาเป็นประมาณ 21,000นะครับ 21,000ครับนะครับ ก็ราคานี้ก็ไม่รวมค่าจัดส่งนะครับ 12,900นะครับ ถ้าไง สั่งทำได้ครับ สินค้าเราเป็นสินค้าสั่งทำนะครับ ไม่ใช่สินค้าสต็อกนะครับ สั่งมาแล้วก็จะใช้เวลาผลิตให้ลูกค้าอยู่ 2 อาทิตย์นะครับ ถ้าไงสนใจทักมาได้ที่เฟซได้นะครับ มันจะมีเบอร์โทรไว้อยู่นะครับ ถ้าไงขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ